สวัสดีครับทุกคนในที่สุดเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งจากที่เราหายไปประมาณหนึ่งร้อยปี ไม่ใช่นะครับ ก็จะบอกก่อนนะครับที่หายไปนะครับพอดีว่าอ่าจะเป็นช่วงที่พักผ่อนด้วยนะครับบวกกับเตรียมตัวสอบนะครับ ก็ตอนนี้การสอบของเนี้ยก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ จะได้เกรดอะไรก็ต้องมาดูกันนะครับ <laughs> อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าใน Netflix เนี่ยก็จะมีซีรีส์หนึ่งที่เป็นอ่าซีรีส์ที่ดังมากๆเลยอะของทางเกาหลีนั่นก็คือ Squid Game นั่นเองครับ เป็นซีรีส์ที่บอกได้ว่า ดูแล้วอินมากเลยนะครับ ทั้งอาดราม่านะครับแบบว่าเศร้าหรือว่าแบบโหดอย่างนี้ก็มีนะครับ แต่ก็ อยากจะลองเล่นมั่งอ่ะเอออยากลองแบบเอาตัวเองเข้าไปในในเกมนั้นในหนังนั้นจริงๆอ่ะว่าแบบเออมันจะลุ้นขนาดไหนมันก็คงไม่คุ้มนะเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ได้มีคนทำนะครับแบบไอเกม Roblox นะครับที่เหมือนกับใน ซีรีส์ของเราเลยนะครับ Squid Game นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ข้างในนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลยปิ้ว โอเคครับเริ่มมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างที่คนรู้จักกันนะครับนี่ก็คือห้องที่เราไว้ใช้พักผ่อนใช้นอนใช้กินอาหารกันนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นล็อบบี้นั่นเองนะครับเราก็จะรวมทุกคนผู้แข่งขันทุกคนอยู่ในนี้นะครับ ก็ถามเงินเงินเงินฉันอยากได้เงิน เงินนั่นไงนายเห็นเงินนั่นไหมเห็นไหมทำไมกระปุกนิดเดียวจังวะหนึ่งนาทีครึ่งนะครับเราก็จะเริ่มเกมแรกกันเลยนะครับเกมแรกอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับก็คือเกมที่เป็นอ่า A E I O U ใช่ไหมก็เป็นแบบว่าอีตุ๊กตาหน้าโง่ตัวนั้นนะครับก็จะยืนหันหลังให้แล้วนะครับแล้วมันก็จะพูดพึมพำอะไรซึมนิดาอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับแล้วก็หันมานะครับส่วนใครที่ขยับตอนที่มันหันมานะครับก็จะโดนฆ่าตายไปเลยนะครับ ก็ดูชิวๆอ่ะมันก็ไม่ได้ยากอะไรว่าเออ แต่เวอร์ชันนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันที่ มีคำว่า red light กับ green light นะครับส่วน green light นะครับก็เหมือนกับตุ๊กตาหันหน้าไปทางอื่นนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าโซนที่ปลอดภัยก็คือเราสามารถเดินต่อไปได้นะครับส่วน red light นะครับก็คือเราต้องหยุดนะครับเพราะว่ามันจะหันมาหาเรานะครับแต่ก็สำเนียงการพูดของตุ๊กตาตัวนั้นนะครับก็จะเหมือนในซีรีส์เลยนะครับเป็นภาษาเกาหลีนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาพบกันที่ด่านแรกแล้วนะครับก็คือด่านตุ๊กตาหน้าโง่ที่จะหันหลังมาเรื่อยๆนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Squid Game
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมา แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่คือด่านแรก Red Light Green Light
red light คืออะไร green light คืออะไรอะไฟแดงไฟเขียวเหรอ
คุณต้องข้ามไปอีกฝั่งถึงจะปลอดภัย
ฟ้าข้ามไปฝั่งนู้นเหรอโอ้ง่ายดีเนาะเออดูเหมือนง่ายเนาะ
เริ่มเกมได้
โอ้ยเริ่มเกมแล้วเริ่มเกมแล้ว green light นะครับ เนี่ยครับ red light เราก็จะต้องหยุดประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ขยับนะครับก็จะโดนกำจัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่เธอไม่เมื่อยคอบ้างเหรอหันหันสักขนาดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมโดนผลักทุกคน อุ้ยอุ้ย อยากเอาคืนจังเลย อุ้ย นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกขึ้น เฮ้ย อืมหมันไส้หัวระเบิด สงสารตุ๊กตาเหมือนกันนะ ดูสินางหันคออย่างนั้นนะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ระเบิดมันจะฆ่าเราอ่ะเฮ้ยฉันรอดฉันรอดฉันรอด เฮ้ย นี่แม่หนู ไม่เมื่อยคอมั่งหรือไงนะฮะหันอย่างนั้นน่ะเขาต้องเพนไหมเขาต้องเพนไหมเขาไม่ได้จ่ายนะฉันอุตส่าห์แนะนำให้เธอเนี่ยตายแล้วเป็นเด็กเป็นเล็กใส่กระโปรงสั้นไม่พอยังแถมใส่กางเกงในและสกอตอีกฉันดีเลยเนี่ยดูสิกระโปรงหลวมสักขนาดนี้เนี่ยบอกให้แม่บอกให้แม่เย็บเย็บไซส์ให้ใหม่ขยาย ให้ให้เย็บให้เย็บให้เอวมันเล็กลงกว่านี้นะ อ้าวด่านที่สองนะครับก็เป็นด่านที่ทุกคนรู้จักก็คือแกะน้ำตานั่นเองนะครับจะได้รูปอะไรนะ รูปดาว อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไงก่อน โอเคครับเราก็มาด่านที่สองต่อนะครับก็คือด่านที่เราตายไปเมื่อกี้นะครับคือด่านแกะน้ำตาล ด่านง่ายๆทำไมฉันต้องตายด้วยนะ แต่จะได้อะไรนะครับของง่ายๆเถอะ เออวงกลมเยี่ยมน่ารัก เสร็จจบ จบที่สุดของคำว่าง่าย โอเคเราก็จะไปส่องเพื่อนนะครับ <gasps> นายทำได้อย่างไร <gasps> มันลอยได้เฮ้ยนายเก่ง นายเก่งมาก <laughs> อุ้ยฉันสงสารนะเขาอุตส่าห์เขาอุตส่าห์ฝ่าฟันมาได้ <laughs> ไม่ต้องห่วงลูกเมียนายนะเดี๋ยวฉันจะดูแลให้เอง แต่ข่าวว่าลูกเมียนายเซ็กซี่มาก โอเคครับเราก็จะมาพักนะครับสำหรับเราจบไปสองด่านแรกแล้วใช่ไหมเราก็จะกลับมาที่ล็อบบี้เพื่อเราก็จะต้องพักผ่อนนะครับอ้อฉันอยากจะไปนอนที่สูงๆจังเลย ไม่ใช่อะไรหรอกฉันกลัว <laughs> ฉันกลัวนอนยังไงอะ นอนตัวตรงไหนเอ่ยกด push push นี่มันผลักไม่ใช่เหรอ แล้วฉันจะกดนอนยังไงนายบอกให้ฉันหลับฝันดีแล้วฉันจะฝันดียังไงแค่นายคิดว่าฉันเป็นเด็กฮูกหรือไง ห่วย เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยมีไม้เบสบอลเพื่ออะไร อ๋อถ้าตามคอนเซปต์ของซีรีส์เนี่ยก็จะมีการฆ่ากันเกิดขึ้นในระหว่างที่เรากำลังนอนหลับไม่จริงใช่ไหมฉันจะต้องมาตายเพราะว่าคนอื่นเนี่ยนะฉันเล่นด่านมาก็พอจะทนแล้วเนี่ย อย่ามายุ่งกับฉันออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน ดูเหมือนลิงบาบูนอย่างงี้ไม่ดู อีกห้าสิบวิฉันต้องรอดให้ได้ I hope everyone had a good night rest ฉันคิดว่าทุกคนน่าจะพักผ่อนและหลับฝันดีนะ ตรงไหนกูระแวงทั้งคืน อ้าว ด่านนี้ด่านชักเขยอชักเขยอด่านชักเขยอนะครับ ก็ ชักกับใครอะนะฝั่งตรงข้ามเราอยู่นู่น อ๋อ อยู่นู่นนั่นเองนะครับ อ๋อ นี่ไงคลิก เพื่อดึง ดึงใช่ไหม โอ้โห อวสานเมาส์ดิฉัน <laughs> อวสานเมาส์ของฉัน ตายแน่ๆ เฮ้ยแต่คะแนนเรานำอยู่นะล่วงกันไปเลยจ้าล่วงไปเลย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  นี่ฉันดึงอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อดึงอยู่ดึงอยู่อ่าล่วงไปแล้ว ชนะขาดลอยครับผม บอกแล้วผมเป็นคนที่แบบว่าเล่นชักเยอะมาเก่งตั้งแต่เด็กแล้วอะครับโตมาก็เปลี่ยนจากชักเยอะเป็นชัก โอเคครับด่านนี้นะครับด่านกระจกเดี๋ยวเหลืออยู่สามคนแล้วจะเล่นยังไงกระจกอย่างเงี้ยไหมอุ้ยเพื่อนล่วงไปตายแล้วว่ะแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย ปึ๊บนายไปก่อนเลยฉันไม่ไป นายอย่าทำหน้าอย่างนั้นนายอย่ามองเราอย่างนั้นสินายจะยิ้มแบบพิกลไม่ได้นะอุ้ยล่วงแล้วว่ะเราจะไปทางไหนอะเหลือแต่ดิฉันคนเดียวผมยืนหยัดด้วยอ่าชีวิตที่จะต้องเดินทาง คนเดียวมาตลอดนะครับไม่มีใครช่วยผมได้เฮ้ยเอามีเวลานี่หว่าเฮ้ยลืมเราจะทันไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะล่วงอ่า โอเคครับครั้งที่แล้วนะครับเราตายนะครับครั้งนี้เราจะให้เพื่อนตายก่อนเราเราจะไม่ยอมตายเด็ดขาดดูเห็นแก่ตัวกันไปไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับนายนายไปกันก่อนเลยเรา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 มาเชือกรองเท้าแป๊บหนึ่งนะเธอไปก่อนเลยก็ได้ ดึงเชือกรองเท้าออก แกล้งเป็นมัดใหม่ เฮ้ยเก่งกันจังเลยเนาะนั่นแหละไปอีกไปอีกใกล้ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วนายคือผู้เสียสละโอ้พระเจ้านายสามารถไปได้ เฮ้ยอะไรอะไรเสียงอะไรเวลาจะหมดเหรอเฮ้ยเฮ้ยไม่ฉันต้องรอด ไม่ฉันต้องรอด ไม่ฉันต้องรอดเฮ้ย ไม่ เพื่อนไปสิไปก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย yes ฉันรอดเฮ้ย นี่เราอยู่กันแค่สองคนเหรอเนี่ยอ๋อพระเจ้าเราอย่าได้ทำร้ายกันเลยนะครับโอเคไปเลยนะครับ ก็ อืมอาจจะไม่มีอะไรที่จะต้องฆ่ากันแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะนายจะมาฆ่าฉัน เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นฉันไม่เอา อ้าอย่ามาทำร้ายฉันเออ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 เขาจะท้าเขาจะฆ่าหนูค่ะ ช่วยด้วยอีกสามสิบวินาที อย่าฆ่าเดี๋ยวฉันเลยค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจจะ หนูไม่ได้ตั้งใจอยากจะชนะค่ะหนูต้องการเงินไปรักษา หนูเป็นนิ่วค่ะหนูเป็นนิ่วอย่านะคะช่วยสานฝันน้องให้เป็นจริงด้วยค่ะเฮ้ยอันนั้นใครอ่ะอันนั้นศพใครศพน้องแมวอ้าใครทำน้องแมวฉันเย้เช้าแล้วนายเหนื่อยไหมน่ะ <laughs> วิ่งไล่ฉันน่ะนายไปไหนแล้ว อย่าบอกนะให้ไล่ฆ่ากันอะ มีสี่รอบเหรอ เราทำยังไงอะ ปึ๊บอันนี้แล้วกัน แล้วเป็นไงอะ มีเก้าอุ้ยผิดอะ คู่หรือขี้อันนี้คู่อันนี้ขี้ต่อไปเป็นคู่อะ คู่ฉันตอบคู่ ฮึไม่เอาไม่ผิดได้ไหมอะ เฮ้ย good good ต่อไปเป็น ขี้ละกัน จะถูกไหม ขอละผมอยากผ่านนะครับ ผมต้องชนะให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยถูกถูกเฮ้ยไอ้นั่นตายโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยอันนี้ก็ต้องเป็นคู่บ้างแล้วล่ะลุ้นกัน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 เฮ้ยถูก เฮ้ยโชคมากับโชคครับผมมากับโชค เฮ้ยอย่าบอกนะเราผ่านโอ้ย ชิวๆว่ะ โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Roblox นะครับใน map ของ Squid Game นะครับก็สำหรับเนยนะครับเนยจะให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า คะแนนนะครับเพราะว่าเออมันมันก็ดูสมจริงดีนะครับเพราะว่าเพราะว่านะครับมันก็มีด่านอ่าที่เขาเรียกว่าแบบเหมือนเราได้เล่นจริงๆอ่ะเออแล้วมันก็ลุ้นจริงๆเลยนะครับก็ คิดได้ว่าอ่ามีความสมจริงแบบเหมือนซีรีส์อยู่ในระดับหนึ่งนะครับเวลาเราแบบว่าอยู่ในล็อบบี้อย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาเราจะพักผ่อนหรือเวลานอนเงี้ยก็จะต้องระแวงนะครับว่าใครจะมาฆ่าเรานะครับเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับ ส่วนด่านแต่ละเกมนะครับก็สมจริงตามเนื้อเรื่องของซีรีส์เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นนะครับแบบนี้นะครับก็ จะทิ้งไว้ข้างล่าง description ได้เลยนะครับก็ ไปกดเล่นได้นะครับ โอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ send to your friend นะครับก็คืออย่าลืมส่งให้เพื่อนดูด้วยนะสำหรับใครที่ชอบ ดู Squid Game อย่างเงี้ยติดซีรีส์เกาหลีเออวันนี้หรือว่าชอบเล่นเกมที่แบบว่าท้าทายหรือว่าอยากลองเล่นเกมใน Squid Game จริงๆนะครับก็ กดตรง description แล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะ บาย